หลังจากที่ได้รับการอนุมัติเข้ากลุ่ม Academic Grammar ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีวิธีการค้นหากลุ่มอยู่ สอง วิธีค่ะ ก็คือ หนึ่ง กดไปที่หน้า Facebook แล้วกดที่ค้นหา พิมพ์คำว่า Academic Grammar ก็จะขึ้นกลุ่มของเรามาแบบนี้นะคะ หรือวิธีที่ สอง กดที่เมนู แล้วเข้าไปที่กลุ่ม แล้วเราก็ทำการค้นหากลุ่มของเราคือ Academic Grammar เหมือนเดิมตรงนี้ค่ะ เมื่อเราเจอไอคอน Academic Grammar แล้วก็ให้กดเข้าไปได้เลย เมื่อคลิกไอคอนเข้ามาแล้วจะเจอหน้าต่างแบบนี้ซึ่งเป็นกลุ่ม Academic Grammar ที่เราใช้เรียนเลยนะคะ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่คู่มือ แล้วให้ไปดาวน์โหลดไฟล์เอกสาร สอง ไฟล์ที่คู่มือที่ หนึ่ง ก็จะมี Academic Grammar และ Summary และหลังจากนั้นสามารถมาดูคลิปได้ตามคู่มือที่ สอง และคู่มือที่ สาม ไล่ดูตามเอกสารประกอบกันไปได้เลยค่ะ ซึ่งหากดูคลิปวิดีโอการสอนเรื่องใดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้กดเรียบร้อยก็จะมีเช็คถูกสีเขียวแบบนี้ขึ้นมาให้ค่ะ แล้วถ้าหากว่ามีข้อสงสัยใดๆ เกี่ยวกับคลิปวิดีโอนั้นๆ สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นใต้คลิปวิดีโอนั้นๆ ได้เลยนะคะ ขอให้สนุกกับการเรียน Academic Grammar กับ Make Up English ค่ะ